สวัสดีนะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะแว้นไปส่งของนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้มีอยู่3ออเดอร์ด้วยกันนะครับเป็นสายแปลงหูฟัง มือถือเข้าคอมนะครับแล้วก็2เส้นนะครับแล้วก็ สาย MMCX นะครับ1เส้นนะครับมี3เส้นด้วยกันนะครับ3ตัวนะครับวันนี้เราทำภารกิจในชีวิตจริงกันนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับทุกสัปดาห์เลยนะครับ ก็วันนี้วันจันทร์เนาะก็ผมก็จะถ่ายให้ดูทุกๆวันจันทร์นะครับ จะแว้นนะครับพาไปแว้น ลมยางน่าจะมีอยู่นะครับแล้วก็น้ำมันน่าจะยังอยู่แหละนะฮะไม่ได้ขี่ไม่ค่อยได้ขี่เลยช่วงนี้ น้ำมันน่าจะมีเนาะไม่ต้องเช็คก็ได้มั้ง แต่ว่าเช็คหน่อยก็ดีเพื่อความชัวร์ โอ้เยอะเลย อันนี้ไม่ได้สตาร์ทมาหลายวันแล้วเนี่ย ไม่ได้ขี่มาหลายวันมาก ไปเอาออก ไป ยางแข็งหรือเปล่า ถอยมาก่อนรถก็ไม่ได้ล้างนะ ขี้ฝุ่นเยอะมาก เช็คลมยางแป๊บนึงน่าจะโอเคแล้วล่ะ ลมยางโอเคฮะ สตาร์ทยากอีกตามเคยแน่นอน เอ้ย ง่ายเว้ย แต่วูบนิดนึง ดู มีอาการวูบ โอเคติดมือละ แสดงว่าใช้ได้ละ ไป โอ้วิ่งอย่างดี สองออเดอร์นี้ก็สนับสนุนเข้ามาทาง Shopee นะครับแล้วก็ Facebook ด้วยนะฮะ โอเครถซ้ายไม่มี รถซ้ายมาไวครับเพราะตัวตรงนี้ลงเนิน อาการเร่งไม่ขึ้น วูบเมื่อกี้วูบ มีสะอึกนิดนึงฮะนิดนึง รถแฟดใช่ไหมน่าจะแฟด กระบะซิ่งวิ่งส่งของ สุดยอด เท่มาก โหลดเตี้ยด้วยเมื่อกี้ มีกระบะตามหลังมาคันหนึ่งนะ เขี่ยขับไว้ด้วย โหลดเตี้ยเปล่าไม่ใช่นี่หว่า เดิม แซงให้แกแซงไป ไฟซิ่งด้วย <laughs> แซงก็แซงไปเลยพี่ไม่ต้องยกแหม มีการกล้าๆกลัวๆ <laughs> มิตซูบิชิแหละอันนี้รุ่นอะไรนะผมจำไม่ได้ละ จำรุ่นไม่ได้วะ มิตซูรุ่นอะไรวะ ตีไฟแซงอะ โอ้ยโอ้ยซิ่งไว้รถ กระบะซิ่งไว้ <laughs> เห็นพี่แกเก่าเลยแกเก่ามากเลยนะเอ้ยไวมาก <laughs> ไวมากเลยอันนี้ผมขับน่าจะประมาณ60นะความเร็วตอนนี้ กระบะคันนั้นน่าจะประมาณ80ประมาณ80นะ ที่ผมไม่เปิดเยอะก็คือเปิดเยอะไปรถผมก็มันก็ไม่วิ่งแล้วนะครับมันวิ่งสุดแค่70ก็เลยแบบไม่เปิดดีกว่าขี่แบบธรรมดาไป วันนี้เขาทำอะไรกันคนเขาออกมาทำอะไรกันวะ บ่ายโมง 38วันนี้น่าจะถึงไวหน่อยนะผมซดเยอะๆหน่อยวันนี้ วันนี้พูดน้อยหน่อยนะครับวันนี้ไม่รู้อ่ะรู้สึกว่าง่วงไงไม่รู้นะฮะไม่รู้ดิง่วงนั่นแหละเป็นเพราะซีรีส์ติดซีรีส์ ไม่น่านอนดึกเลยผม ต้องเลิกแล้วฮะ จบเรื่องแล้วต้องเลิกดู ถึงปน.แล้วคุณผู้ชมไปรษณีย์ไทย มาไวไหมไม่ไวมั้ง โอเคเดี๋ยวผมส่งของแป๊บหนึ่งนะฮะ ชึบชึบ แล้วคุณผู้ชมผมก็ได้บินมาเรียบร้อยแล้วเก็บบินแป๊บหนึ่งนะฮะเก็บบิน เดี๋ยวมันจะบินไปกับอากาศ <laughs> นี่ด้วยเก็บด้วย โอเคลืมอะไรเปล่าไม่ลืมนะ กระเป๋า โอเค ไป โอ้ยสตาร์ทติดยาก เฮ้ย ดับอีก เมื่อกี้ซดมาเยอะแล้วนะ ล็อกหมวกก่อนโอเค ไป ลืมล็อกหมวกเมื่อกี้ โอเคขวาไม่มีไปได้ เฮ้ยโดดโดด ขี่ช้าๆมันไม่สะใจขี่ไวๆดีกว่า ขี่ช้ามันไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นนะฮะคุณผู้ชมตื่นเต้น <laughs> โอ้สุดยอด เปิดคันเร่งให้มันตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นนะ โอ้เปิดปุ๊บมาปั๊บ ขี่ได้กวนมากเลย <laughs> อยากได้คันใหม่นะฮะตอนนี้มีอารมณ์อยากได้คันใหม่นะครับก็โอ้โหถ้าคันใหม่ก็ นู่นละ ถ้าเวฟ125ตัวเก่าก็ 20,000 กว่าโอ้โห ขนาดมือสองนะ ราคาแพงมากเลย ถ้าผมจะเปลี่ยนผมก็จะเล่นเวฟ125แหละนะฮะ อาจจะเป็นหัวฉีดก็ได้เบื่อคาบูแล้วอยากไปเล่นหัวฉีดบ้าง แต่คาบูมันก็ดีอะ ประหยัดไม่รู้ว่าหัวฉีดมันก็ประหยัดแหละ แต่ถ้าเราทำลูกมันน่าจะ ไม่รู้ดิเปลืองเหมือนกันแล้วมั้ง <laughs> ไม่รู้ผมไม่เคยขี่รถลูกโต ขี่แต่ลูกเดิมเดิม ลูกเดิมๆแล้วเพิ่มเติมนิดหน่อย <laughs> ลูกเดิมๆเพิ่มเติมนิดหน่อย คันนี้ก็เพิ่มเติมนิดหน่อยฮะมีล้อ กองหมกแค่นั้นกองหมก แล้วก็ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมด <laughs> แค่ลงล้อโหลดหน้า2 นิ้วเปล่าไม่รู้น่าจะโหลด2 นิ้วผมโหลดนานแล้วจำไม่ได้แล้วโหลดตั้งแต่ ตอนเป็นวัยรุ่นละ16 17นะตอนนี้ก็ <laughs> ไม่บอกดีกว่าแก่แล้วกัน <laughs> แก่แล้วล่ะ <laughs> วัยผมนี่ไปเล่นรถกระบะกันหมดแล้ว <laughs> มีผมเล่นมอเตอร์ไซค์ก็ยังไม่เล่นเลยยังไม่เล่นสุดเลยมอเตอร์ไซค์ <laughs> แล้วก็จะไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน แล้วว่าจะแซงคันนี้เดี๋ยววะเนี่ย เฮ้ยไม่แซงดีกว่าเดี๋ยวเราแวะซื้อของเนี่ย ขี่ตามก็ได้ แวะซื้อของข้างหน้าขี้เกียจแซง แซงไปก็ไปจอดดีๆแหละเนาะใจเย็นๆดีกว่า เฮ้ย <laughs> ถ้าช้าขนาดนี้จอดเข็นดีกว่าไหม ไปเราแวะซื้อของร้านนี้นะ แวบ ขึ้นข้างบนได้เปล่า ไม่ขึ้นไม่ได้วะจอดข้างล่างแล้วกัน สูงไม่กล้าเอาขึ้น รถขูด โอเคเดี๋ยวผมแวะซื้อของแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกัน เฮ้ยดับอีกโอ้ สตาร์ทก็ยากดับก็ง่ายอ๋อ ถ้าดับยากก็ไม่ใช่รถผม ขาตั้งขึ้นแล้วโอเค เขามาทำอะไรกัน อ๋อประชุมประจำหมู่บ้านเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ยร้อน <laughs> อย่าเปิดคันเร่งอีกไอ้บ้าเอ้ย เอาเกียร์ช่วยดึงเลยนะ ให้อันเอาไม่อยู่ โอเคเดี๋ยวผมเอา ของให้ยายก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากว่าโอ้ยเบรกไม่อยู่ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปแจ้งบิลให้ลูกค้าด้วยนะครับลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ